อ๋อก็เป็นการขยายมิตรประเทศเพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยจริงๆมีบทบาทไม่มากในในเอเชียอาคเนย์เนาะ เพราะงั้นเนี่ยพม่าเนี่ยรัสเซียก็คือคืออย่างนี้มันเกิดทั้งสองฝ่ายอ่ะคือรัฐบาลทหารพม่าเนี่ย เขามีสัมพันธภาพในทางการทหารกับรัสเซียก็นานพอสมควร แล้วก็เป็นเจตนาของเขาที่จะ เอ่อเอารัสเซียเข้ามาเป็นเป็น ตัวถ่วงดุลเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาจะถูกครอบงำอย่างมากมายจากจีนถูกไหมฮะเพราะว่าพื้นที่ก็ติดกับจีนอยู่และจีนก็เข้ามามีอิทธิพลเยอะมันเขาเลยดึงรัสเซียเข้ามาเพื่อให้จีนให้ให้รัสเซียเนี่ยช่วย ช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยหากมีกรณีขัดแย้งกับจีน นะครับเพราะงั้นไอ้สัมพันธภาพอันนี้ในการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดร้อยเมกะวัตต์มั้งร้อยประมาณร้อยสิบเมกะวัตต์ที่ทวายก็ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรแต่รัสเซียกำลังจะทำ ฐานทัพเรือทางภาคใต้คือคือ ของของพม่าด้วยแถวยักษ์ไข่ซึ่งก็จะอยู่ไม่ห่างจากท่าเรือน้ำลึกของจีนที่กำลังจะทำแถวยักษ์ไข่นะครับด้วยเพราะงั้นสัมพันธภาพของรัสเซียเนี่ย คนทั่วไปอาจที่ไม่ได้ติดตามอาจจะไม่รู้ว่าความจริงเขามีกับ กับพม่ามานานพอสมควรแล้วก็ เขาก็ ซื้ออาวุธจากจาก รัสเซียด้วยนะครับเวลานี้อายุอาวุธเขาไม่ได้ซื้อจากจีนอย่างเดียวเราคิดจะซื้อแต่จีนใช่ไหมเขาก็ซื้อจากรัสเซียเยอะ เวลานี้ไม่ใช่แค่พม่านะเวียดนามเองก็พยายามดึงรัสเซียให้กลับไปอีกเพราะเขาเคยมีสัมพันธภาพเก่าแก่กันอยู่ เพื่อไปคานจีนกับอเมริกาซึ่งแข่งขันกันในเวียดนามอยู่ครับ
รัสเซียนะครับเขาบอกว่าเขาจะจับมือกับเมียนมานะครับสร้างโรงงานนิวเคลียร์นะครับ
ครับ
อ่าความสัมพันธ์เป็นยังไงครับ
จริงๆเนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับพม่าเนี่ยใกล้ชิดกันมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยผม
อืม
ยังเรียนปริญญาโทปริญญาเอกที่รัสเซียนะครับ คือผมเรียนทางด้านรัฐศาสตร์แต่ว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีคณะวิทยาศาสตร์คณะเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเชื่อไหมครับว่าคุณอีกเอ่อ พม่าเนี่ยส่งนักศึกษาทุนเนี่ยไปเรียนเรื่องอุตสาหกรรมทหารเรื่องการบินเนี่ยเยอะมากนะครับ เยอะกว่าทุนนักเรียนทุนไทยอีกผมยังจำได้ในหอพักเนี่ย
อืม
พม่าใส่สโลงกันเต็มหอพักอะเรายังเรายังงงว่าเราอยู่ย่างกุ้งหรือเปล่าในหอพักของนักศึกษาที่นั่นตอนนั้นนะครับซึ่งซึ่งคือโอเคเราอาจจะไม่รับทราบในแง่ของของสื่อกระแสหลักแต่ว่าถ้าใครที่อยู่ในรัสเซียเนี่ยจะรู้ดีว่าพม่าเนี่ยให้ความสำคัญกับรัสเซียมานานแล้วก็มีการปูพื้นฐานเรื่องของ
อืม
บทบาทของ ทางการทหารไว้ค่อนข้างใกล้ชิดแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย รัสเซียเองก็เข้าไปช่วยพม่าหลายอย่างโดยเฉพาะในประเด็นในเรื่องของเอ่อ การถูก sanction ต่างๆจากยุโรปนะครับแล้วก็อเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยดีลที่เกิดขึ้นเรื่องของพลังงานเนี่ยถือว่าเป็นเป็นทางเลือกที่ที่เขาคุยกันมานานแล้วนะครับแล้วก็พม่าเองช่วงหลังเองก็ถูกกดดันเยอะเหมือนกันจากทั้งทั้งจีนนะครับโดยเฉพาะจีนเนี่ยจะถูกกดดันเยอะมากเพราะว่าเอ่ออย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในสงคราม กลางเมืองในพม่าตอนนี้ที่มีชนกลุ่มน้อยเนี่ยบางกระแสก็ว่ากันว่า ชนกลุ่มน้อยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลทหารพม่าตอนนี้ต้องหาที่พึ่งใหม่ก็คือคิดว่าน่าจะต้องเป็นรัสเซียเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องเริ่มด้วยโครงการอะไรที่มันเป็นไปได้อาจจะไม่ไม่ใหญ่โตมากนักแต่ก็ถือว่าเป็นเป็นกระแสที่ทำให้ชาติอาเซียนเนี่ยถึงกับงงกันทั้งทั้งทั้งภูมิภาคนะครับก็เลยมาจบที่เอ่อเอ่อลง เอ็ม โอ ยู เรื่องของพลังงานนิวเคลียร์ครับ